สวัสดีครับผมบินนะครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาบ้านลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ คนสำคัญเลยนะครับพอดีมายินดีกับรถใหม่ของลูกศิษย์นะครับเดี๋ยวพาไปดูในบ้านแล้วก็ดูรถเขาแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู ถ้วยรางวัลของลูกศิษย์คนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เลย โอ้ อันนี้มายินดีกับลูกศิษย์นะครับ <laughs> อันนี้รถป้ายแดงเลย อ๋อ นี่ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านลูกศิษย์นะครับเดี๋ยวพาไปดู ลูกศิษย์ คนโปรดนะครับเดี๋ยวดูถ้วยรางวัลด้วย เอาทำไมแมวเยอะจังบ้านนี้นี่ โอ้นั่งจิ้มโทรศัพท์อย่างเดียวเลยลูกศิษย์คนนี้นี่ มามามาเลยเนี่ยจะเอาลงยูทง YouTube เนี่ย <laughs> เนี่ยมาบุกบ้านลูกศิษย์นะครับโอ้รกมากเลยบ้านหลังนี้นี่ อันนี้อะไรนี่ โอ้โห
ตัวกิน
ตัวกินเลย นี่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ อ๋อใครบ้างนี่ นี่เลยโอ้แอบอยู่ข้างหลังอีก เดี๋ยวพามาดูอ๋อ นี่
หัวหน้าครอบครัว
เดี๋ยวพา ดูถ้วยรางวัลลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ พี่นุก ไหนถ้วยใบแรกนี่จำได้ไหมเนี่ย ถ้วยใบแรกต้องงานนี้เลย นี่ จำได้
สระบุรีเหรอ
สระบุรี
นู่นสระบุรีนู่น
นี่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 เดี๋ยวดูถ้วยใบแรก
นู่นสระบุรีนู่น
ฮะ
ไม่สวยอะ ไม่ใช่นะ
นี่สระบุรีเนี่ยโหจำถ้วยตัวเองไม่ได้
โอ้สระบุรีอะไรตรงนั้นน่ะไม่ใช่
นี่นี่ยังไงเนี่ยไทยพวนสระบุรีอีเกิลรันเนี่ย
ถ้วยรางวัล อันนั้นถ้วยที่ได้ทุกคน
ใช่
อ๋อเดียวกัน
นี่ อันนี้ถ้วยใบแรกของนางนะครับ <laughs> เจ้าของนี่นั่งไม่สนใจเลยโอ้โหอุตส่าห์มาเยี่ยมบ้านนะเนี่ย
เออใช่
นี่ดูนะครับอืม มีถ้วย ถ้วยเพชรบูรณ์นี่ถ้วยพนัส
ไอ้ตุ๊กกี้นอนตายแล้ว โอ้ยดูดูดูนะ
โอ้ยดูแมวบ้านนี้ดู
เนี่ยเนี่ย
มันนอนเหมือนอันนี้มันเกือกมันกิ้ง
ดูถ้วยอันนี้ถ้วยรางวัลของลูกศิษย์นะครับถ้วยอะไรก็ไม่รู้
อะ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 
สิบกิโลเมตรได้ที่สองนะครับ
อะดูดูดิ
อันนี้ถ้วยที่ไหนนี่จันทบุรี
ไอ้มันหยอกกันมันเล่นกันนะ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
แง่ แง่
คู่กันเด้อ
อ่า ไอ้นี่จะหยอกไอ้นั่น ผู้ชายเขาจะหยอกหน่อยก็ไม่ได้
นี่เลย นี่ถ้วยรางวัลลูกศิษย์นะครับ อันนี้ก็ถ้วยรางวัลแฟนซี อันนี้น่าจะแฟนซีเนาะ อันนี้ถ้วยที่ไหนนี่บ่อทอง อันนี้ถ้วย บ้านนี้ไฟสว่างแค่นี้บ่
ไม่ได้เปิดตรงห้องน้ำแล้ว
โอ้ นี่เดี๋ยว โอ้โหนี่ถ้วยแตก อืม อันนี้ที่สามนะครับ ระยะห้ากิโลเมตร นี่เหรียญเหรียญทำไมมีแค่นี้หายไปไหนหมด
อยู่ในตู้อะ
อยู่ในตู้ ตู้นี้
ใช่
อืมไม่ลื้อหรอก โอ้ บ้านนี้เลี้ยงแมว อันนี้ตัวกินกับ
ใช่
เรียกตะลินไปกินด้วยตะลินรออยู่
กินข้าว
โอ้
บอกรอกินของ
นี่เนี่ยครับเสื้อท็อปร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิ
พี่เวสมากินข้าว
ท็อป ร้อยยี่
มาแม่ ไหนพี่ไปกินอะไรตอนเนี้ย
<laughs> อันนี้นี่นี่อันนี้ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งมาแล้ว
แล้วก็กิน
อืม
อันนี้ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งมาแล้ว
ก็กินปลานี่แหละ
<laughs> คนนี้กำลังปั้น challenge อยู่จะมอบถ้วยรางวัลอันใหญ่นะครับ
เอาข้าววะล่ะ
อ่าถ้าลดเอวลดพุงได้นี่จะมอบถ้วยให้
ฮะ
โอ้
ไหนเอาข้าวพี่
ข้าวอยู่ในโต๊ะ
ตายแล้ว
ข้าวในหม้อไง
โอ้บ้านนี้เลี้ยงแมว ให้ดูดินี่หนูหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรเนี่ย ก้อนทอง ก้อนขี้ นี่ถุงเงินนะครับ <laughs> แมวผมเอง
มันไม่ใช่ถุงขี้หรอ
อันนี้แมวผมเอง
อืม
นี่ถ้วยรางวัลนางมีกี่ใบก็ไม่รู้นี่แตกไปหมดมั่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
พอดีกินอะไรเนี่ย
หกเจ็ด เออเดี๋ยวค่อยกิน
ฮะ
นี่ตัวเองเอาโต๊ะมาทำไม
โอ้ถ้วยแฟนซีแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกนะครับมีทั้งถ้วยแฟนซีนะครับ
ได้ไหม
มีเหรียญนะครับ
ติดยังไงเนี่ยทีนี้
ฮะ
เออดูไปเรื่อยๆน่าจะหมดแล้วมั้งนี่ถ้วยบ้านนี้นี่แตกหมดแล้ว
ติดขอบขอบเอาคนเดียวติดขอบคนขับ อืมแมวเอาไปหมดแล้ว
แมวทำแตกหมดแล้วนี่ไอ้พวกนี้เลยนี่
ไอ้พวกนี้เราทำแตกหมดแล้ว
โอ้
ตัวหนังสือเป็นแบบไหน
แบบข้างบนเห็นไหมเปิดดู
นี่เลยนะครับลูกศิษย์สองคนนะครับสองผัวเมีย
เป็นใส
ไหน
<laughs> อันนี้ไม่สนใจอะไรเลยนี่
อันนี้ก็เป็น
กินอย่างเดียวครับ
ตัวกินนี่
เป็นตัวเงานะ
หิว
โอ้
มาเมีย
นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับโอ้ฝั่งนี้ยัง
เจ็ดร้อยแปดสิบเก็บปลายทางได้ค่ะ
<laughs> อันนี้พี่วิทยานะครับฝั่งโน้นพี่นุนะครับอันนี้ สุดที่เลิฟ โอ้กิน
เหลือมันสแต็กอย่างเดียว
<laughs>
มันไม่ดีมากเลย
เดี๋ยวขอตัว
มา
จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ
ยังไงล่ะอร่อยไหมล่ะป้า